ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายธนรัตน์ธนพุทธิ เอกอัครราชทูตณกรุงสต็อกโฮล์ม ราชอาณาจักรสวีเดน พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงสต็อกโฮล์ม หัวหน้าหน่วยงานไทยในสวีเดนและเจ้าหน้าที่ ปวงชนชาวไทยและครอบครัว ทั้งที่มาชุมนุมพร้อมกันอยู่ณที่นี้ และในเมืองต่างๆในสวีเดน ล้วนมีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 ปีพุทธศักราช 2555 นี้ นับเป็นปีมหามงคลที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 80 พรรษา เป็นที่ประจักษ์แจ้งว่าตลอดระยะเวลาอันยาวนาน นับตั้งแต่ทรงดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถ เคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงมีความเอื้ออาทร ห่วงใยราษฎร และทรงอุทิศทุ่มเทกำลังพระวรกาย กำลังพระปัญญา และพระราชทรัพย์ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อขจัดปัดเป่าปัญหาความทุกข์ยากของอาณาประชาราษฎร์ด้วยพระราชหฤทัยหวังให้ราษฎรมีการกินดีอยู่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความร่มเย็นเป็นสุข พระราชกรณียกิจทั้งหลายทั้งปวง ล้วนเกี่ยวกับการพัฒนาอย่างยั่งยืน และการยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎร ทั้งด้านการศึกษา การแพทย์ และสาธารณสุข การศาสนา เกษตรกรรม การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณี การสร้างอาชีพให้แก่ราษฎร ตลอดจนการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แนวพระราชดำริทุกโครงการ ล้วนแสดงถึงพระอัจฉริยภาพ และพระปรีชาสามารถอันล้ำเลิศ ทรงแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ และมุ่งสู่การพัฒนาแบบยั่งยืน ซึ่งเป็นการเอื้ออำนวยให้ราษฎรมีความรู้ มีอาชีพ มีรายได้ มีที่อยู่อาศัย มีทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ และมีชีวิตที่ผาสุกร่มเย็น โดยเฉพาะโครงการศิลปาชีพ นอกจากจะส่งเสริมอาชีพของราษฎร และอนุรักษ์ภูมิปัญญาของท้องถิ่นไว้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติแล้ว ยังได้รับความนิยมจากต่างประเทศ พระเกียรติคุณเป็นที่ประจักษ์และแซ่ซ้องสดุดีไปทั่วสากล ในด้านการต่างประเทศ ระหว่างปีพุทธศักราช 2502 ถึง 2510 ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศต่างๆ เคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งในทวีปเอเชีย ยุโรป และอเมริกาเหนือ รวม 27 ประเทศ เพื่อทรงเจริญพระราชไมตรีกับบรรดามิตรประเทศ ให้มีความสัมพันธ์แนบแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น รวมถึงการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรสวีเดน เมื่อปีพุทธศักราช 2503 ซึ่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงวางรากฐานไว้สำหรับความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยกับราชอาณาจักรสวีเดน อันส่งผลมาถึงปัจจุบันให้ประชาชนชาวไทยที่พำนักอาศัยอยู่ในสวีเดน ได้รับการต้อนรับด้วยไมตรีจิตที่ดีจากรัฐบาลสวีเดนและประชาชนชาวสวีเดน เนื่องในมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 80 พรรษา 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 นี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำประชาชนชาวไทยในราชอาณาจักรสวีเดน กล่าวถวายพระพรชัยมงคลโดยพร้อมเพรียงกันดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงพระเกษมสำราญ พระชนพรรษายิ่งยืนนาน พระสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีพระราชประสงค์จำนงใดขอจงสำฤทธิ์ สถิตเป็นพระมิ่งขวัญคู่พระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทรงเป็นร่มโพธิ์ทองของปวงชนชาวไทยตราบกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ พระเจ้า เอามโนและศิรกา นพภูมิบาทบุญญาดิเรกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผล พระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอ บันดาล พระประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังพระหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอ เดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญรา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดีมหาราชา สดุดี มหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อาองค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดีมหาราชา สดุดีมหาราชินี ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ